เทศบาลเมืองเทิงนะครับผมว่าเป็นบทสรุปอะไรที่ที่ค่อนข้างจะลงตัวนะครับในเรื่องของการบริหารจัดการขยะ ถึงแม้ว่าปัญหาขยะจะเป็นปัญหาให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งประเทศนะครับเนื่องจากปริมาณขยะที่เพิ่มขึ้น แต่ถ้าเราบริหารจัดการขยะให้ดีนะครับ ปัญหาขยะก็จะไม่เป็นปัญหาอีกต่อไป การที่จะบริหารจัดการขยะไม่ให้เกิดปัญหาอีกต่อไปนั้นผมสรุปไว้ได้ว่ามีสององค์ประกอบหลัก องค์ประกอบที่หนึ่งก็คือจะต้องมีการคัดแยกขยะนะครับโดยความร่วมมือของชาวบ้านคัดแยกจากต้นทางครับ นะครับอย่างเช่นเทศบาลตำบลเทิงซึ่งเราให้ชาวบ้านคัดแยกนะครับเมื่อคัดแยกขยะแล้วขยะก็จะเหลือน้อยลงนะครับ ส่วนคัดแยกแล้วเสร็จเรียบร้อยนะครับเราต้องมีการบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพ นะครับไม่ว่าจะเป็นการเก็บขน ไม่ใช่ว่าคัดแยกชาวบ้านคัดแยกให้แล้วเรา นำรถคันเดียวกันไปขนนะครับขยะก็รวมกันอยู่ในรถ ดังนั้นประสิทธิภาพเริ่มตั้งแต่เก็บขนพอเก็บขนมาได้แล้วปุ๊บครับเราต้องแยกครับขยะที่ชาวบ้านคัดแยกให้แล้วขยะแห้งต้องเก็บแบบขยะแห้งขยะเปียกต้องเก็บแบบขยะเปียกนะครับ หลังจากเก็บขนมาแล้วนะครับเราต้องมาบริหารจัดการให้มีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะขยะเปียกนะครับซึ่งขยะในประเทศไทยโดยเฉพาะชนบทเนี่ยองค์ประกอบของขยะเปียกนะครับมีมากกว่าขยะแห้งอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นขยะเปียกถ้าเราบริหารจัดการอย่างดีแล้วเนี่ยนะครับแทนที่จะเป็นปัญหากลายว่าเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์นะครับ อ ของเทศบาลเทิงนะครับขยะเปียกเราคิดว่าเราก็ทำได้ดีแล้วนะครับนำขยะทั้งหมดมาหมักปุ๋ยแต่ติดที่ว่าใช้ระยะเวลาในการหมักค่อนข้างจะนานนะครับสิ้นเปลืองพื้นที่ค่อนข้างจะเยอะ นะครับ ดังนั้นที่ผ่านมานะครับได้มีภาคเอกชนได้นำทดลองเครื่อง แปรรูปขยะซึ่งชื่อว่าเครื่อง EWA เนี่ยนะครับ มาทดลองใช้ที่นี่ในช่วงเวลาสั้นๆนะครับ สามารถที่จะ ช่วยให้ขยะนะครับสามารถ แปรรูปขยะเปียกของที่นี่นะครับเป็นปุ๋ยซึ่งยัง เหลือศักยภาพของเครื่องมากกว่าปริมาณขยะของที่นี่นะครับสามารถที่จะรองรับเศษวัชพืชนะครับหรือแม้กระทั่งรองรับขยะจากท้องถิ่นข้างเคียงได้นะครับ ผมคิดว่า บทสรุปของการบริหารจัดการขยะอย่างมีประสิทธิภาพนะครับจะต้องประกอบด้วยการสองส่วนดังที่ผมกล่าวข้างต้นนะครับแต่หนึ่งคัดแยกจากชาวบ้าน คัดแยกมาแล้วต้องบริหารจัดการให้ดีนะครับให้ดีเราคงหนีไม่พ้นแล้วครับที่จะต้องใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยนะครับเพื่อจะให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับที่ผ่านมา เครื่องที่เอกชนนำมาใช้สามารถตอบโจทย์ที่นี่ได้ต้องบอกว่า น่าจะ มีประโยชน์กับเราสูงสุดนะครับเพราะได้ประโยชน์ถึงสองส่วนเทศบาลสามารถกำจัดขยะได้ ประกอบกับขยะที่แปรรูปออกมาเป็นปุ๋ยเราก็สามารถให้เกษตรกรนำไปลดต้นทุนในการทำการเกษตรได้ครับ ที่ผ่านมาหลังจากนำเครื่อง EWA มาทดลองใช้นะครับ อพอสามารถที่จะแก้ปัญหาหรือตอบโจทย์ในการกำจัดขยะของเราที่นี่ได้นะครับทางฝ่ายบริหารเองก็ มองว่าคงจะต้องหาวิธีการที่จะจัดซื้อเครื่องนี้มาใช้แก้ปัญหาขยะที่นี่นะครับ แต่ปรากฏว่ามันเป็นเทคโนโลยีซึ่ง นำเข้ามานะครับราคาค่อนข้างจะสูง งบประมาณขององค์กรเราเนี่ย มีน้อยนะครับไม่สามารถที่จะจัดหาเครื่อง มาใช้ได้นะครับดังนั้น เราจำเป็นจะต้องขอหน่วยงานภาครัฐนะครับที่จะพอที่จะสนับสนุนงบประมาณให้เราได้ที่จะมา แก้ปัญหาเรื่องของขยะนะครับโดยที่ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดนะครับให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับองค์กรและกับประชาชนเองครับ